โอ้มาวันนี้นี่เริ่มเก็บงานแล้วครับท่านผู้ชม กับงานขุดสระโครงการ 3,500 คิว อยู่กับเจ้า kobelco SK 200 รุ่น 10 Mark 10 ครับท่านผู้ชม ตัวท็อปกล้องหลังออปชั่นเต็มนะครับ ก่อนอื่นก็ทักทายท่านผู้ชมก่อนนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ฟีล์ม อุดรดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้ก็พามาติดตามการทำงานของเจ้า kobelco SK 200 รุ่น 10 เจ้า Mark 10 นะครับ กับงานขุดสระโครงการ ทีมงานนี้นี่มาจากอำเภอสว่างแดนดินนะครับ จังหวัดสกลนครเลย มาบุกเมืองอุดรครับผม งานขุดสระโครงการ เห็นบอกว่าได้ประมาณ 27 ลูกนะครับ งานสระนะครับผม ส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์ม อุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับ สระลูกนี้นี่ก็ได้ประมาณ 70% แล้วนะครับท่านผู้ชม เป็นสระโครงการ 3,500 คิวนะครับ ก็เหลือไส้ในนี่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม ก็เป็นสระรูปแบบ 2 ชั้นนะครับ ลงจากพื้นแรกไปนี่ 2 เมตรนะครับ แล้วก็ทำเป็นเบิร์มอีกชั้นหนึ่ง ลงลึกไปอีก 3 เมตรนะครับ ก็รวมๆแล้วเป็น 5 เมตรนะครับท่านผู้ชม สระโครงการรูปแบบ 2 ชั้นนะครับ ก็เหลือ 70% นะครับ ก็จะตกแต่งคันดินนะครับ หรือว่าคันสระนะครับผม ดินตรงนี้ไส้ในก็เหลืออยู่มุมสุดท้ายนะครับ หรือว่ามุมที่ 4 ของสระนั่นเองนะครับผม เจ้า kobelco SK 200 รุ่น 10 Mark 10 ตัวนี้นี่ก็หล่อเหลาเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม มีไฟท้ายนี่ วิบวับวิบวับนะครับผม เจ้า Mark 10 ตัวนี้นี่จะมีกล้องหลังนะครับ แล้วก็ไฟท้ายตัวดูดน้ำมันออโต้กระปุกสับ control นะครับ ถ้าเป็นตัว SM นี่จะตัดออปชันนี้ออกไปนะครับ จะไม่มีกล้องหลังแล้วก็ไฟท้ายตัวดูดน้ำมันออโต้แล้วก็กระปุกสับ control นะครับ ราคาก็จะ drop ลงนะครับผม ตัวนั้นนะครับ ตัวนี้นี่เป็นออปชั่นเต็มนะครับผม โอ้ดูฝีมือของทางท่านโชเฟอร์นะครับผม แม่ฝีมือมากครับ ขนาดปุ้งกีนี่ไม่มีปีกข้างนะครับ ยัง slope ยังเข้ามุมขอบสระนี่ได้สวยงามนะครับผม เนียนๆเลยนะครับ แม่เป็นดินทรายด้วยครับผม ดินทรายนี่ค่อนข้างจะขุดง่ายแล้วก็ ทำ slope ได้สวยนะครับผม รับชมการทำงานของเจ้ามาร์คเทนนะครับ วันนี้ไม่มีรถ10 ล้อนะครับผม ก็จะได้ดูแต่รถแม็คโครทำงานนะครับ เห็นทางท่านโชเฟอร์บอกว่าถ้าเสร็จจากสระลูกนี้นี่ จะย้ายรถเข้าไปช่วยทีมงานนะครับ ให้รวมกันเป็น4คันนะครับผม แยกฝั่งละ2คัน จะย้ายไปเขตโซนอำเภอหนองหานนะครับตำบลโพนงามนะครับผม ฝั่งนั้นนี่จะเป็นงานเร่งนะครับผม ก็รอติดตามดูนะครับผมถ้าว่างผมก็จะตามไปถ่ายนะครับ ก็ไม่ไกลกันครับผมไม่ไกลกันมากนะครับ ช่วงนี้นี่สภาพอากาศนี่ค่อนข้างจะแปรปรวนนะครับท่านผู้ชม บางทีนี่เราออกมาถ่ายคลิปแดดแดดนี่ มีเมฆฝนฝนตกมาเฉยนะครับผม ก็อาจจะทำให้เราถ่ายคลิปนี่ยากนะครับ บางทีนี่แดดจ้าเกินนี่ก็แสงเยอะก็ถ่ายคลิปไม่ดีภาพออกมาไม่สวยนะครับ ก็ต้องหามุมดีๆให้ดูนะครับผม ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์ม อุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับผม รับชมการทำงานของเจ้ายักษ์เขียว kobelco SK 200 รุ่น 10 เจ้ามาร์คเทนนะครับกับงานขุดสระครับท่านผู้ชม รับชมฝีมือทางท่านโชเฟอร์นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ชมตอนแสงแดดจ้าๆนะครับแม่ฝีมือนี่ไม่ธรรมดาครับผม ขนาดไม่มีปีกข้างนี่ยังเนียบยังเนียนเลยนะครับ สุดยอดจริงๆครับผม โอเคครับผมส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กับรถแม็คโคร kobelco SK 200 รุ่น 10 เจ้า Mark 10 นะครับหรือว่าเจ้ายักษ์เขียวนั่นเอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์ม อุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ